พี่มุกจะไปไหนคะ ก็ไปเล่นดิคะ จับดีๆค่ะ นั่งค่ะ นั่งได้ไหมคะ นั่งพี่มุกนั่งได้ไหม เย่เย่เย่ พี่มุกนั่งได้ใช่ไหม สวัสดีครับ บ๊ายบายก่อน สวัสดีค่ะยังคะสวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อนพี่มุก พี่มุกสวัสดีค่ะก่อนนี้ทางนี้ ไปไหนต่อ ขึ้นไปค่ะ ขึ้นค่ะ ขึ้นอีกค่ะ ขึ้น ขึ้นไปขึ้น ขึ้น ตึ๊บ ขึ้นนี่ ขึ้นพี่มุก
จับหนูด้วย
ขึ้นยังไงจับเราเนี่ย ก้าวขึ้นไปนู่น
ไม่เอา
เสร็จ
ล้างหนู
แบนแน่เลย
เสร็จ
ไปสิ
ขี่แตก
กีแตกแล้วท้องแตก ท้องแตก โอ้ยเป็นของทางถอยหลัง โอ้ ว่าแล้วแต่ขาถอยหลัง เนี่ยท้องมันถลอกเนี่ยท้องมันถลอก